หลังจากดูข่าวมาหลายวัน มาลองกันครับใช่ไม่ใช่ มา ดูฮะ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย ลองเลย มา ถุงกี่บาทเจ๊บี้ สิบบาท สิบบาทครับ คล้ายๆนะ <laughs> มันคล้ายมาก นะ นี่ดู ใช่เปล่าวะ นี่ เออ หนึ่งสองสาม <laughs> อืม อร่อย อีกทีฮะ ปลามั้ง <laughs> ปลาหรือตัวเห้ฮะ <laughs> อีกที เค็มฮะ น่าจะปลา หรือเห้ <laughs> อ่ะ ใครอยากลองลองไปกันดูนะครับ มีแทบทุกร้านแหละ หนังปลากรอบนี่ แต่ผมลองแล้ว น่าจะเป็นปลา ปลา ปลา น่าจะเป็นปลาครับ <laughs> โอเคไปก่อนครับ สวัสดีครับ